บทที่ 349 ครัวซองสองก้อนถูกฉีกกินช้าๆอย่างไม่เร่งรีบจากแอเชอร์ที่กำลังกวาดตามองดูทุกอย่างภายในห้องอาหารขนาดใหญ่ใต้ดินชั้นที่ 45 ระหว่างฉีกครัวซองเข้าปากเขาได้ จิบกาแฟดำไปทีละเล็กน้อยพยายามสำรวจผู้คนมากมายในที่แห่งนี้เพื่อหาคนที่สามารถพาเขาลงไปยังชั้นที่ลึกกว่านี้ได้ทว่าแอเชอร์กลับไม่พบใครมีความสามารถพอจะพาเขาไปลึกกว่าชั้นที่ 45 ได้เขาจึงวางแผนเจาะระบบจากที่แห่งนี้ จากเดิมคิดว่าจะเข้าหาผู้อาวุโสของสหพันธ์เอเชียนก่อน แต่จากข้อมูลที่เขาพยายามเข้าดูกลับพบว่าการจะเดินทางไปหาผู้อาวุโสเป็นเรื่องยากมาก ผู้ที่เข้าหาผู้อาวุโสได้จะต้องผ่านการตรวจสอบหลายอย่าง และต้องเป็นคนที่มีสิทธิเท่านั้นถึงจะเข้าพบได้ แต่เขาไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ที่เข้าพบผู้อาวุโสจึงทำให้แอเชอร์เปลี่ยนแผนไปเป็นการเจาะระบบแทน แต่ตอนนี้เขายังเจาะไม่ได้เพราะคนภายในห้องอาหารยังไม่มากพอ เขาจึงรอให้ถึงช่วงเย็นที่จะมีคนมากมายมาทานอาหารที่นี่ หัวหน้าพวกนายไปไหน กลุ่มวิศวกรที่ต้องการตรวจสอบชุดเกราะ 13 ดาวที่เก็บได้จากภารกิจถามนักวิจัยทั้งสี่ที่ละลายน้ำแข็งออกจากชุดเกราะและพยายามตรวจสอบร่างกายของสิ่งที่ถูกเผาไม่กลายเป็นสีดำ ทางฝั่งนักวิจัยที่ได้ยินคำถามพวกเขาจึงหันมองวิศวกรที่จะมาตรวจสอบต่อจากพวกเขา เขาอยู่ใต้ดินชั้นที่ 45 กำลังวิเคราะห์ข้อมูลทำไมถึงต้องไปวิเคราะห์ที่นั่น เขาหิว เอาละพวกนายออกไปก่อน สิ่งนี้ยังไม่สามารถส่งต่อให้ได้เพราะยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นมนุษย์หรือเปล่าเหล่าวิศวกรมองดูศพที่อยู่ในชุดเกราะ มันดูน่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะด้านในชุดเกราะกลับมีศพที่ถูกเผาไหม้ แต่ชุดเกราะกลับถูกแช่แข็งทำให้วิศวกรอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพอย่างไรก็ตามนักวิจัยที่กำลังตรวจสอบศพยังไม่สามารถสรุปได้พวกเขาจึงเดินกลับไปรอที่ห้องเช่นเดิม เฮ ได้อะไรมาบ้าง นี่ ดูข้อมูลนี่สิ เอาไอ้นี่ให้ฉันด้วย เสียงพูดของผู้คนเริ่มเยอะขึ้นจากจำนวนคนที่ทยอยมายังชั้น 45 เพื่อทานอาหารเหล่าผู้คนที่มาจากชั้นที่ลึกกว่า 45 ล้วนขึ้นมาเล่าประสบการณ์ และปัญหาในการทำงานที่พบเจอในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดเรื่องของพวกเขานี้เอง แอเชอร์ที่นั่งอยู่คนเดียวก็ได้เชื่อมต่อแท็บเล็ตของเขาเข้ากับเครือข่ายสหพันธ์เอเชียน โดยแท็บเล็ตที่เขาใช้เป็นของนักวิจัยที่เพิ่งฆ่าไปเพื่อปลอมตัวอาหวังว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้นะ แอเชอร์พ่นลมหายใจออกมาจากปากเพื่อเรียกสมาธิ เรื่องที่เขาจะทำต่อจากนี้ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก นอกจากเขาจะเจาะระบบแล้วเขาจำเป็นต้องเคลื่อนไหวให้เป็นจังหวะเดียวกันกับผู้คนรอบข้างเพื่อหลบหนี ทันทีที่เขาใช้อำนาจของนักวิจัยที่ปลอมตัวไปจนถึงข้อมูลลึกสุดที่เข้าถึงได้ แอเชอร์ก็ได้เปิดข้อมูลมากมายที่ไม่สามารถเข้าไปทิ้งเอาไว้หลายหน้าต่างเพื่อที่เขาจะใช้ฟังก์ชันเปิดเผยการปิดกั้นทะลวงไปพร้อมๆกัน หลังจากที่เขามองดูข้อมูลลับชุดแรกที่จะขโมยออกไปนี้เองนั้นแอเชอร์ได้นำชิปตัวเล็กๆติดลงไปยังแท็บเล็ตก่อนจะกดดาวน์โหลดข้อมูลมากมายในทันที ด้วยการแตะมือไปยังแท็บเล็ตนี้เอง ฟังก์ชันเปิดเผยการปิดกั้นก็ได้ทำงานส่งผลให้เขาทะลวงผ่านการป้องกันทุกอย่างที่ต้องเข้ารหัสขั้นสูง เมื่อข้อมูลถูกเจาะซิปที่ติดเอาไว้ก็เริ่มดูดกลืนข้อมูลเข้ามาเก็บ ระหว่างที่แอเชอร์ดาวน์โหลดข้อมูลมากมายนี้เอง สัญญาณเตือนก็ได้ดังกระหึ่มไปทั่วห้องอาหารชั้น 45 จนทุกคนหันมองสัญญาณแจ้งเตือน เกิดอะไรขึ้น ทำไมสัญญาณถึงเตือนดังขนาดนี้เหล่าคนที่อยู่ในชั้น 45 ทำหน้าสงสัย สัญญาณเตือนที่กำลังดังแจ้งเตือนบอกให้เขารู้ว่ามีคนกำลังขโมยข้อมูลของสหพันธ์เอเชียนออกไป ซึ่งพวกเขาตกใจที่มีคนกล้าขโมยข้อมูลเนื่องจากระบบป้องกันของสหพันธ์เอเชียนถือได้ว่าสุดยอดทั้งระบบ สามารถป้องกันได้แม้กระทั่ง AI ที่ถูกสร้างมาเพื่อเจาะระบบโดยเฉพาะ แจ้งเตือน ผู้คนที่อยู่ในชั้นใต้ดินที่ 45 โปรดอยู่ในความสงบ เสียงประกาศแจ้งเตือนดังทำให้ทุกคนที่อยู่ในชั้นใต้ดินที่ 45 เริ่มตกใจตื่นเพราะตำแหน่งนี้มีผู้ที่กำลังเจาะข้อมูลสหพันธ์เอเชียนรวมอยู่ด้วย ทุกคนจึงช่วยกันกวาดตามองหาอย่างไรก็ตามสายตาของทุกคนกลับจับจ้องมองไปยังผู้คนราว 50-60 คนที่กำลังก้มหน้าปิดบังแท็บเล็ตของพวกเขาทำให้ผู้คนที่คิดว่าคนกลุ่มนี้คือผู้ที่กำลังขโมยข้อมูล จึงรีบถอยห่างออกไปไกล ทันใดนั้นชายราว 50 กว่าก็กลับมาทำน่าตกใจเพราะแท็บเล็ตที่พวกเขาปกปิดเอาไว้ไม่ใช่การดูดข้อมูลของสหพันธ์แต่เป็นการปิดแสงเพื่อที่จะดูดหนังพักผ่อนเท่านั้น ไม่ใช่พวกเขา หามันเร็วเข้ามันต้องอยู่ที่นี่ ผู้คนช่วยกันหาชายผู้ที่กำลังเจาะข้อมูลแต่ก็ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ แอเชอร์ที่อยู่ในการพรางตัวก็ได้หลบอยู่ใต้เก้าอี้รอให้ชิปของเขาดาวน์โหลดข้อมูลให้เสร็จ ทันใดนั้นภายในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายนี้เองก็ได้มีทหารสวมชุดเกราะสีขาว เดินเข้ามา 30 คน ทุกคนอยู่ในความสงบ โปรดนั่งลงไปกับพื้น โปรดนั่งลง และอยู่ในความสงบ เสียงแจ้งเตือนยังคงดังขึ้นต่อไปเหล่าผู้คนภายในห้องต่างพยายามช่วยกันกวาดตา หาผู้บุกรุกว่าอยู่ตรงไหนของห้อง ทันทีที่ทหารใช้ชุดเกราะตรวจจับหาตำแหน่งที่ข้อมูลถูกเจาะพวกเขาต่างก็พากันเข้าล้อมรอบโต๊ะตัวหนึ่งที่มีแท็บเล็ตเครื่องเล็กๆวางเอาไว้ด้านบน 88% 89% 90% จุลภาค 91% จุลภาค 92% จุดเจอสิ่งที่ใช้เจาะระบบแล้ว มันเป็นเพียงแค่แท็บเล็ตตัวหนึ่งเท่านั้น เสียงรายงานส่งไปยังห้องควบคุมหลังจากสามารถเข้ามาระงับเหตุเอาไว้ได้ หลังจากเห็นเครื่องมือที่ถูกทิ้งเอาไว้หานก็เริ่มมองหาอุปกรณ์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดข้อมูล ก่อนจะพบว่ามีชิปตัวหนึ่งเสียบทิ้งไว้ มันจึงยื่นมือหวังจะดึงออกมาจากเครื่อง แต่แล้วในช่วงวินาทีที่มือกำลังจะดึงชิปบันทึกก็ได้มีเสียงคนร้องตะโกนก้องจากผู้คนที่อยู่อีกฝั่งของห้องจนทหารต้องหันกลับไปมองพรึกแอเชอร์ที่ใช้พลังจิตควบคุมผู้คนให้ร้องตะโกนและสร้างความวุ่นวายยื่นมือไปถอดชิปออกมาจากนั้นเขาก็ใช้การพรางตัวคลานไปกับพื้นด้วยความรวดเร็วโดยไม่มีใครสนใจเพราะตอนนี้ทุกคนหันไปสนใจเสียงร้องตะโกนลั่นพยายามจับชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีออกไป แต่แล้วชายที่ร้องตะโกนกลับดึงขนจมูกตัวเองพลางบอกทุกคน ให้รู้ว่าเขากำลังวิ่งตามขน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทหารสบถออกมาเบาๆก่อนจะหันไปจ้องมองแท็บเล็ตเพื่อจะดึงชิปออกมา แต่เมื่อหันกลับมาดูชิปกลับพบว่ามันหายไปแล้ว เขาจึงเบิกตากว้างมองหาคนที่อยู่ใกล้ๆเมื่อไม่พบว่ามีใครอยู่แถวนี้มันจึงรีบเปิดใช้งานเครื่องสแกนตรวจหาสิ่งที่กำลังล่องหนออยู่ในทันที แอเชอร์ที่หลบเข้ามาในฝูงชนได้แล้วนี้เขาก็ได้คุกเข่าร่วมกับทุกๆคน แผนต่อไป ปังหนึ่งในทหารลั่นปืนจนส่งเสียงดังก้อง จากนั้นเขาก็เริ่มหันปืนไปยิงกลุ่มเดียวกันจนทำให้ผู้คนแตกตื่นวิ่งกระเจิงออกไป แอเชอร์ที่สามารถสร้างความวุ่นวายให้ผู้คนหนีตายจากกระสุนก็ได้วิ่งตามทุกคนออกไปเช่นกัน ระหว่างวิ่งไปยังชั้นที่ 44 นี้เองนั้นแอเชอร์ได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นหนึ่งในคนที่เขาเคยเห็นในชั้นที่ 44 จากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนกำลังประกอบอาวุธ ซึ่งสิ่งที่เขาทำยังคงเหมือนเดิมนั่นคือการเจาะระบบจนทำให้ห้องแห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือนดัง การที่เขาไม่ยอมให้เรื่องมันสงบก่อนแล้วค่อยเจาะระบบภายหลัง แอเชอร์เห็นว่ามันเสี่ยงเกินไป เนื่องจากว่าถ้าเหตุการณ์ความวุ่นวายสงบลงแล้วทางสหพันธ์เอเชียนไม่สามารถตรวจหาผู้ที่ทำการเจาะข้อมูลได้ พวกเขาจะเพิ่มการป้องกันขึ้น ซึ่งการป้องกันที่กล่าวถึงคือการป้องกันด้านทหาร ไม่ใช่การป้องกันด้านข้อมูล หากเขารอให้เหตุการณ์มันสงบการหนีจะเป็นไปได้ยาก แอเชอร์จึงพยายามใช้คอมพิวเตอร์ตามชั้นต่างๆเจาะระบบ โดยการเลือกชั้นของแอเชอร์เขาจะใช้ชั้นที่เต็มไปด้วย ผู้คนที่สามารถวิ่งหนีตายได้ โปรดอยู่ในความสงบ ทหารวิ่งมายังชั้น 44 พลางชี้ปืนไปรอบๆแอเชอร์ที่อยู่ใกล้กับแท็บเล็ตได้พรางตัว จนเขาเหมือนกับถังขยะ จังหวะที่ทหารตามหาสัญญาณการเจาะระบบจนมาพบเข้า กับตำแหน่งที่เขาเสียบชิปบันทึก แอเชอร์ก็ได้ใช้พลังจิตควบคุมผู้คนในห้อง และทหารให้โจมตีกันจนทำให้เกิดความวุ่นวาย จากนั้นเขาก็วิ่งหนีออกไปพร้อมชิปเพื่อขึ้นไปยังชั้นที่สูงกว่านี้ รายงาน เสียงรายงานของทหารส่งไปยังห้องควบคุมครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันหาผู้บุกรุกในชั้นต่างๆทว่าการตรวจจับกลับพบว่าทุกอย่างที่วิ่งผ่านเซ็นเซอร์อยู่ในฐานข้อมูลทั้งหมด ไม่มีใครน่าแปลก สิ่งที่ล่องหนก็ไม่มี ด้วยการตรวจหาคนร้าย ไม่ได้นี้สร้างความตระหนกให้กับคนในห้องควบคุมเป็นอย่างมากวอเสียงแจ้งเตือนดังภายในชั้นที่ 33 เหล่าคนที่กำลังประกอบยาล้วนหันมองหน้ากัน หลังจากผ่านไป 5 นาทีที่สัญญาณเตือนดังทหารจำนวนมากก็ได้แหกเข้ามา ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้นอกจากพวกเดียวกัน ปังปัง เสียงปืนดังจากหนึ่งในทหารสร้างความตกใจให้กับช่างจนต้องวิ่งหนีตายกับการกราดยิง แอเชอร์ที่ใช้จังหวะชุลมุนก็ได้ปะปนไปกับคนอื่นๆ ขึ้นสู่ชั้นถัดไป แจ้งเตือน ข้อมูลของฐานถูกดาวน์โหลดออกไปได้ 45% หากปล่อยไปแบบนี้ความลับทั้งหมดของเราจะถูกดึงออกไปอย่างแน่นอนเหล่าคนในห้องควบคุมเริ่มวิตก ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้วิเคราะห์ความสามารถในการลงมือของคนร้าย ทันทีที่พบสิ่งผิดสังเกตว่าตำแหน่งที่ลงมือมักจะเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย พวกเขาจึงสั่งให้ทหารเข้าไปดักรอในชั้นที่มีผู้คนอยู่เยอะในทันที ไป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  วิ่งเร็วเข้า แอเชอร์วิ่งผ่านทหารชั้นแล้วชั้นเล่าปะปนไปกับผู้คนที่กลัวตาย ตลอดทางวิ่งล้วนมีเสียงปืนดังมากมายจนทำให้ผู้คนวิ่งไม่คิดชีวิต ทว่าการวิ่งแอเชอร์กลับต้องย่นคิ้ว เมื่ออีกฝ่ายสามารถป้องกันการลงมือของเขาได้แล้วทำให้เขาสร้างความวุ่นวายไม่ได้อีก ถึงอย่างนั้นแอเชอร์กลับไม่ได้กลัวเขาได้วิ่งเข้าไปในห้องที่กำลังจะผ่านพลางเจาะข้อมูลทุกๆอย่างใส่ลงไปในชิปที่ต้องการทิ้ง สิ่งที่เขาทำต่อจากนี้คือการซื้อเวลา เพื่อให้ทหารวิ่งไปยังห้องต่างๆ ไม่ใช่ไปรอกัน ที่ชั้นที่เขาต้องการไป แย่แล้ว ตำแหน่งที่เจาะเข้ามาไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่ง มันกำลังกระจายตัวไปเป็นจำนวนมาก พลังจิตที่ใช้ควบคุมชิปส่งไปแปะติดยังเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ แล้วสั่งให้มันดูดข้อมูลทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ซึ่งแอเชอร์ไม่ได้ต้องการให้มันดูดข้อมูลความลับใดๆ เขาต้องการให้มันสร้างความวุ่นวายเท่านั้นเอง บทที่ 350 คนร้ายอยู่ที่ชั้น 65 เสียงประกาศดังไปทั่วตึกเพื่อดักจับคนร้ายที่กำลังขโมยข้อมูล จากเดิมสามารถขโมยได้ครั้งละ 20-25% หลังจากที่ทหารกระจายกำลังไปยังชั้นต่างๆจำนวน ข้อมูลที่ถูกดูดออกไปก็ลดจำนวนลงเหลือครั้งละ 5-6% เพียงเท่านั้น แต่การเจาะระบบเพื่อจะดูดข้อมูลออกไปครั้งละ 5-6% กลับเกิดหลายครั้งจนเป้าหมายได้ ข้อมูลไป 85%แล้วเหลือเพียงแค่ข้อมูลส่วนสุดท้ายที่เป็นข้อมูลลับที่สุดไม่สามารถเปิดเผยออกไปได้ และเป็นข้อมูลที่แม้แต่คณะกรรมการผู้อาวุโสก็ไม่รู้ มีเพียงแค่ผู้อาวุโสสูงสุดทาง 100 ที่รู้จักมัน ทำลายการเชื่อมต่อไปยังข้อมูลส่วนสุดท้ายที่เหลือ อย่าให้มีอะไรเข้าไปได้ คำสั่งส่งมาจากผู้อาวุโสสูงสุดที่อาศัยอยู่บนชั้นที่ 100 ทำให้ฐานจัดเก็บข้อมูลลับสุดยอดของสหพันธ์เอเชียนถูกตัดขาด จะมีเพียงแค่การเดินไปเชื่อมต่อภายในห้องเพื่อตรวจดูข้อมูลเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าข้อมูล 15% สุดท้ายคืออะไร เป้าหมายอยู่ที่ชั้น 65 ปิดชั้นที่ 64 และ 66 อย่าให้ใครเข้าออก ทหารนับพันวิ่งไปปิดล้อมทางเดินของชั้นที่ 64 และ 66 ป้องกันไม่ให้ใครเข้าออก แต่พวกเขาก็ยังไม่พบเป้าหมายที่ลงมือเช่นเดิม เทคโนโลยีล่องหนที่คิดว่าคนร้ายน่าจะใช้ในการบุกกลับไม่ถูกตรวจพบสร้างความตกใจให้กับผู้คนในสหพันธ์เอเชียนเป็นอย่างมาก ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่กลัวว่าเป้าหมายจะหายไปเพราะตอนนี้รอบตึกสำนักงานใหญ่ถูกหุ้มเอาไว้ด้วยบาเรีย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางออกไป หรือจะเป็นการเดินทางเข้ามาล้วนทำไม่ได้ นอกจากอีกฝ่ายจะสามารถทะลวงบาสระเอริยอออกไปเท่านั้นวอเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งที่ชั้น 69 ทำให้ทหารรีบวิ่งขึ้นไปด้วยความรวดเร็ว พยายามหาตัวคนร้ายที่กำลังเจาะระบบ ระหว่างที่ทหารกำลังวิ่งตามหาคน แอเชอร์ที่กำลังนอนหมอบติดผนังในชั้น 65 ก็ได้ลุกขึ้นนั่งเหมือนกับคนอื่นๆ อย่างไร ก็ตามเขากลับใช้เท้าข้างหนึ่งทับสายสัญญาณเอาไว้เพื่อเปิดใช้งานฟังก์ชันเปิดเผย การปิดกั้น เดิมทีแอเชอร์ต้องจับอุปกรณ์ในการสื่อสารหากเขาต้องเจาะระบบเพื่อเข้าไปดูความลับ แต่หลังจากที่เขาถูกทหารล้อมจับแอเชอร์ก็ได้พบวิธีหนึ่งที่ทำให้เขาสร้างความวุ่นวายในชั้นต่างๆ โดยที่ตัวของเขาไม่ได้เดินทางไปได้ โดยวิธีนั้นก็คือการทิ้งชิปบันทึกเอาไว้ในชั้นต่างๆ ติดเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับฐานแห่งนี้ จากนั้นเขาก็ใช้วิธีจับสายสัญญาณบนพื้นดินแล้วใช้ skill Echolocation ตรวจจับตำแหน่งชิปของเขาที่ต้องการใช้งาน เมื่อ skill Echolocation ตรวจจับชิปได้นั้น เขาก็ใช้ skill พลังจิตไปยังตำแหน่งชิปเปิดใช้งานปุ่มกดเล็กๆ จนมันทำงาน แต่ด้วยความสามารถของฟังก์ชันการเปิดเผยการปิดกั้นที่แอเชอร์จับสายสัญญาณ มันกลับทำให้ชิปของเขาที่กำลังทำงานเจาะระบบเข้าไปได้ ด้วยความน่าทึ่งของมัน ทำให้แอเชอร์งุนงงในวิธีการทำงาน แต่เขาก็ตัดความน่าปวดหัวทิ้ง คิดเพียงแค่ว่า ถ้าเขาจับสายสัญญาณต่อให้ชิปของเขาจะเปิดใช้งานอยู่ชั้นไหนมันก็สามารถเจาะข้อมูลได้ เดิมทีเขาคิดจะใช้วิธีสะกดจิตผู้คนให้ไปก่อกวนความวุ่นวายในแต่ละชั้น แต่ถ้าเขาทำแบบนี้จะทำให้ทหารรู้ว่าผู้บุกรุกมีพลังจิต เขาจึงใช้เพียงแค่การส่งชิปไปยังชั้นอื่นๆ จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นใครหลายคนเดินไปชั้นต่างๆ ในช่วงที่กำลังวุ่นวายวอคนร้ายอยู่ชั้น 12 รีบตามไปเร็ว การวิ่งของทหารเริ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้เหล่าคนที่อยู่ในห้องควบคุมจับพิรุธได้อีกครั้ง เดียวก่อน หยุด กล้องวงจรปิดที่เปิดหาความผิดปกติเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่งชายคนหนึ่งตรวจจับบางอย่างที่ผิดปกติได้เขาจึงส่งให้ AI ตรวจสอบข้อมูลเพราะคนเพียงคนเดียวไม่สามารถอยู่สองตำแหน่งพร้อมกันได้ ภาพจากกล้องทั้งสองตัวตรวจจับพวกเขาในเวลาเดียวกัน ฉันอยากรู้ข้อมูลของเขา ข้อมูลเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสหพันธ์ส่วนกลางเปิดขึ้นมาดูปรากฏว่ามันไม่ได้มีข้อมูลผิดปกติ แต่ที่ผิดปกติคือเขาอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันทั้งที่เป็นเวลาเดียวกัน ตรวจหาคนที่อยู่สองตำแหน่ง มันต้องมีมากกว่านี้ เมื่อคิดได้ว่าอีกฝ่ายอาจจะมี skill เฉพาะตัวที่พิเศษมากๆทางห้องควบคุมก็เริ่มตรวจสอบหาการปลอมตัวที่อาจจะเกิดขึ้น ทันใดนั้น AI ก็ได้ตรวจจับผู้คนที่อยู่สองตำแหน่งพร้อมกันได้จำนวน 134 คน สร้างความตกใจให้กับผู้คนในห้องควบคุมเป็นอย่างมาก ประกาศออกไปเร็วเข้า คนร้ายสามารถปลอมเป็นใครก็ได้พลเอกครับ ถ้าเราสั่งแบบนี้ออกไปจะทำให้เกิดการแตกตื่นได้นะครับ ใช่ นายพูดถูก แต่ฉันต้องการทำให้ผู้คนแตกตื่นเพราะเราจะจับคนที่อยู่สองที่พร้อมกันอีกครั้ง การออกคำสั่งให้ทหารอยู่ประจำชั้นต่างๆ ไม่มีการเคลื่อนไหว และสั่งห้ามไม่ให้ใคร เดินออกจากชั้น จะเป็นการทำให้ทหารเกิดความระแวงซึ่งกัน และกันจากการที่ศัตรูปลอมเป็นใครก็ได้ มันอาจจะทำให้ทหารต่อสู้กันเองด้วยความระแวง เขาจึงต้องการทำให้เกิดความวุ่นวาย และเกิดการวิ่งไปยังชั้นต่างๆ เพื่อให้ศัตรูตายใจใช้วิธีเดิมในการแทรกซึมในตึกแห่งนี้ ดังนั้นพลเอกที่อยู่ภายในห้องจึงต้องการทำให้เกิดความวุ่นวายเหมือนเดิมเพื่อให้ศัตรูได้ใช้วิธีเดิมของมันวิ่งหนีและปลอมตัวต่อไป ส่วนพวกเขาจะพยายามตามหามันให้ได้เพราะตอนนี้มันก็เหมือนกับหนูที่อยู่ในกรงขังรอการจับ แอเชอร์หันมองเสียงประกาศที่อยู่บนเพดาน ก่อนที่เขาจะโยนคิ้วเพราะอีกฝ่ายประกาศความสามารถของเขาให้ทุกคนรู้ แต่มันกลับไม่ได้สังกักบริเวณ กลับยังคงปล่อยให้มีการวิ่งเต้นต่อไป เขาที่รู้ว่าศัตรูกำลังพยายามจับตามองดูเขาปลอมตัวจึงต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ในการไปให้ถึงชั้นที่ 100 พวกแกจงไปยังชั้นต่างๆ แล้วใช้ชิปนี้ติดเข้ากับคอมพิวเตอร์ของที่นี่ แอเชอร์สะกดจิตชายทั้ง 50 คนที่อยู่ในห้องเดียวกันกับเขา จนทุกคนพยักหน้าหยิบจับชิปไปในมือ หลังจากที่แอเชอร์สะกดจิตเสร็จเขาก็ได้สร้างสถานการณ์ให้ ชั้นที่เขาอยู่เกิดการเจาะข้อมูลอีกครั้งจนทหารวิ่งเข้ามาในห้อง ทันใดนั้นเขาก็สะกดจิตทหารอีกครั้งเพื่อให้พวกเขาสร้างความวุ่นวาย โดยท่าทางของทหารที่ถูกแอเชอร์สะกดจิตแสดงออกมามันเหมือนกับว่าเขากำลังถูกแย่งปืนไปจากสิ่งที่ล่องหนจนเกิดการกราดยิงสิ่งต่างๆ ซึ่งการที่แอเชอร์ใส่เงื่อนไขให้ยุ่งยากในการแสดงของทหารที่ถูกสะกดจิต นั่นเพราะเขายังไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาสะกดจิตได้ เขาจึงให้ศัตรูรู้ว่าตัวเองปลอมตัว และล่องหนได้เท่านั้น หลังจากที่ทหารรัวปืนยิงเหล่าคนที่อยู่ในห้องก็รีบวิ่งหนีอีกครั้ง ซึ่งคนที่ถูกสะกดจิตล้วนแล้วกระจายกันไปยังชั้นต่างๆเพื่อทำตามที่เขาบอกได้เวลาแล้วสินะแอเชอร์นำเอาปากกาล่องหนจากสหพันธ์เวเบรียมออกมาใช้งานมันเป็นอุปกรณ์เล็กๆคล้ายปากกาแต่กลับทำให้เขาล่องหนได้หลังจากเปิดใช้จนตัวเองล่องหนหายตัวแอเชอร์ที่ใช้การพรางตัวร่วมด้วยก็เริ่มเดินขึ้นไปยังชั้นที่สูงกว่านี้จุดหมายของเขาคือการไปให้ถึงชั้นที่100ที่ผู้อาวุโสสูงสุดหลบอยู่ที่นั่นวอเสียงแจ้งเตือนดังไปทั่วฐานสร้างความตกใจและสงสัยให้กับผู้คนในห้องควบคุมเป็นอย่างมากหลังจากที่พวกเขาดูภาพวงจรปิดของผู้คนที่เข้าไปในห้องที่มีการแจ้งเตือนถึงการเจาะข้อมูลเดิมทีคิดว่าศัตรูจะต้องเป็นคนนอกแต่กลับเป็นคนของพวกเขาที่ทำงานร่วมกันทุกวันพลเอกครับศัตรูอาจจะล่องหนได้เป็นไปได้ที่มันจะล่องหนได้แต่ทำไมมันต้องสร้างความวุ่นวายด้วยทำไมมันไม่ทำงานเงียบๆอีกอย่างคนเหล่านี้ก็แปลกไปเหล่าคนที่ถูกทหารจับได้พยายามดิ้นรนออกจากการจับของทหารทำให้พลเอกในห้องควบคุมทำหน้าสงสัยเนื่องจากเหล่าคนราว 40-50 ทำเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เป็นตัวของตัวเองนายดูคนนี้สิในข้อมูลบอกว่าเขาเป็นคนเงียบๆแต่ทำไมเขาแหกปากคนนี้ด้วยทำไมเขาถึงแสดงท่าทางดุร้ายทั้งที่เขาเป็นคนยิ้มตลอดมันเหมือนพวกเขาไม่ใช่ตัวของตัวเองเหล่าคนที่กำลังวิเคราะห์ผู้คนที่ถูกจับด้วยข้อหาเจาะระบบล้วนแล้วพยายามอธิบายลักษณะนิสัยจากข้อมูลและสิ่งที่กำลังมองเห็นเป็นไปได้ไหมครับที่ศัตรูจะสะกดจิตได้ทั้งสะกดจิตได้และล่องหนได้เหรอพลเอกเท้าคางพลางวิเคราะห์ศัตรูที่บุกเข้ามาในครั้งนี้แต่เขาก็ยังไม่เคยพบเจอมนุษย์กลายพันธุ์ที่มี skill เฉพาะตัวสองอย่างหากจะบอกว่าอีกฝ่ายใช้เทคโนโลยีก็เป็นไปไม่ได้เพราะฐานแห่งนี้ตรวจจับเทคโนโลยีได้ทุกอย่างพลเอกครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ผิดชั้นครับเสียงรายงานทำให้พลเอกต้องหันไปดูว่ามีอะไรปรากฏว่าชั้นที่ 89 มีเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาชั้นนี้กำลังเดินถือบางอย่างภายในมืออะไรอยู่ในมือของเขาอุปกรณ์ที่ทำให้ล่องหนได้ครับภาพจากกล้องธรรมดาและกล้องพิเศษเปิดสลับกันไปมาจากมุมกล้องธรรมดาทุกคนไม่เห็นอะไรเดินผ่านแต่จากกล้องพิเศษกลับมีชายคนหนึ่งเดินผ่านกล้องธรรมดาไปด้วยการที่พวกเขาตรวจจับคนที่กำลังล่องหนและอยู่ผิดที่ผิดทางได้ทุกคนจึงได้คำตอบของการหลบหนีภายในตึกแห่งนี้พลเอกครับจากการวิเคราะห์เขาคงจะใช้ความสามารถในการปลอมแปลงเพื่อเดินไปยังชั้นต่างๆการที่เราไม่สามารถตรวจสอบเขาว่ากำลังล่องหนได้เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งใช้เทคโนโลยีล่องหนครับบอกแม่ทัพสัก10คนให้ไปดักรอที่ชั้น 99 มันจะต้องมุ่งหน้าไปหาผู้อาวุโสอย่างแน่นอนพลเอกสั่งการอย่างรวดเร็วหลังจากรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังมุ่งหน้าไปหาผู้อาวุโสอย่างไรก็ตามมันรู้สึกตกใจเช่นเดียวกันเมื่อรู้ว่าการบุกในครั้งนี้มีผู้ร้ายเพียงคนเดียวพลเอกครับเขาปลอมตัวเป็นคนอื่นได้จริงๆครับคนที่จับตาผ่านกล้องพิเศษร้องตะโกนลั่นพวกเขาจึงดึงภาพจากกล้องพิเศษมาดูว่าศัตรูปลอมตัวด้วยวิธีไหนเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเพียงแค่มองคนที่เดินผ่านไม่นานเขาก็สามารถเปลี่ยนร่างกายรวมไปถึงชุดเกราะให้เป็นคนที่มองจ้องได้สร้างความตกใจ ให้กับทุกคนที่เห็นความสามารถนี้ในทันที ต้องจับเขาให้ได้พลเอกครับ เขาเข้าไปในห้องจากนั้นก็ปลอมตัวเป็นคนอื่นแล้วครับ จับตาดูเขาเอาไว้อย่าให้พลาด แอเชิญใช้ echolocation ตรวจสอบชายที่เขาสะกดจิตให้เดินออกไปเป็นตัวตายตัว แทนจากเดิมเขานึกว่าตัวเองล่องหนได้สมบูรณ์แบบแต่หลังจากที่เขาให้ระบบตรวจสอบกล้องที่ซ่อนเอาไว้ตรงทางเดิน กลับมีกล้องหลายตัวที่เหมือนจะพิเศษ และมันตรวจจับเขาได้ แอเชอร์จึงจะกลับมาใช้วิธีเดิมนั่นก็คือการใช้คนที่ถูกสะกดจิต หลอกล่อให้สายตาของผู้คนหันมองไปยังที่อื่น ให้ตายสิ รู้จุดประสงค์ของเราจนได้ แอเชอร์เท้าคางเล็กน้อยเพื่อคิดว่าเขาสมควรจะบุกต่อไป หรือไม่เพราะตอนนี้ทหารสวมชุดเกราะ 14 ดาวกระจายกำลังล้อมรอบชั้นที่ 100 เอาไว้แล้ว ถึงอย่างนั้นเขากลับถอนหายใจเพราะไม่สามารถถอยได้แล้ว หากช้ากว่านี้อีกฝ่ายจะสามารถหาทางรับมือกับเขาได้เพราะพวกมันรู้แล้วว่าเขาปลอมตัวเป็นคนอื่นได้ง่ายดายเอาตรงนี้แล้วกัน แอเชอร์เดินไปยังเสาต้นหนึ่งด้วยขนาดของมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 2 เมตร ตอนนี้วิธีการขึ้นไปยังชั้นที่ 100 นอกจากทะลวงขึ้นไปแล้วไม่มีดังนั้นเขาจึงเลือกวิธี การเขมือบของ Worm Skill ถูกปรับแต่งให้ไร้ซึ่งเสียง และแรงสั่น ทันทีที่แอเชอร์ยื่นมือไปยังเสาขนาดใหญ่นั้นก็ได้เกิดรูพอให้เขาเข้าไปด้านใน เมื่อขุดรูได้แอเชอร์แหงนหน้ามองด้านบนก่อนจะเจาะรูใจกลางเสาเพื่อขึ้นไปยังชั้นที่ 100 เอาไอ้นี่ไปเป็นของขวัญอีกชิ้นก็แล้วกันบารึม ระเบิดที่ติดตั้งเอาไว้ในห้องเตาปฏิกรณ์ระเบิด ถึงมันจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในห้องเก็บเตาปฏิกรณ์แต่การระเบิดของมันก็ทำให้ผู้คนแตกตื่นจนต้องส่งกองกำลังไปจัดการกับรังสีที่กำลังแผ่กระจายออกมา จบตอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe